ไอศครีมไก่ทอด เนี่ยไก่ ดูยังไงว่าไก่ บ้าบอ ใครจะเอาไข่ทอดมาเป็นไอศครีม และนี่ก็คือรายการ อะไรวะ รายการอะไรอะลูก ค่อยคิดแล้วกัน เอาเป็นว่าวันนี้ค่ะ เราจะมากินไก่กรอบ แถแดสวัสดีค่ะทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาเสียงดูตอแหลเนาะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราจะมาถ่ายคลิปกึ่งกึ่ง ASMR แต่ไม่ใช่ เพราะว่ามีคน request มานะคะใน EP ที่แล้วว่าเฮ้ยอยากให้โนเกียทำ ASMR จังเลย แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าตอนนี้เนี่ยไมค์ ASMR ของโนยังมาไม่ถึง เพราะฉะนั้นเราจะติดเอาไว้ก่อน แต่วันนี้เราจะกินให้ดู และการกินของโนค่ะทุกคน กินทั้งทีใช่ไหมเราไม่กินแบบเบเบเราไม่กินแบบเหมือนชาวบ้านทั่วไปอะค่ะ เป็นยังไงวะกินไม่เหมือนชาวบ้าน ก็คือเราจะกินของแปลกค่ะ วันนี้โนจะมากินอะไรที่ไม่เหมือนใครแน่นอนค่ะทุกคน ซึ่งหลายๆคนเนี่ยรู้น้อยมาก โนจะกิน ไอศครีมไก่ทอดค่ะ ตอนนึกแล้วใช่ไหมว่าตอนนี้แบบ เอ๊ะไอศครีมไก่ทอดเป็นยังไง งงเหมือนโนเลยโนก็งงเหมือนกันไอศครีมไก่ทอด มันจะเป็นอยู่ยังไงจะหน้าตายังไงโนก็งงเหมือนกันค่ะทุกคน ความคิดโนนะโนว่าไอศครีมไก่ทอดก็เขาเอาไอศครีมกับไก่ทอดมารวมกันอะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยโนสั่งไปแล้วเรียบร้อย รอเขามาส่งค่ะ เดี๋ยวได้รู้กันว่าไอศครีมไก่ทอดมันเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมกันค่ะไป เดี๋ยวค่ะทุกคน อย่าเพิ่งไปไหนค่ะ EP นี้เรามีแกะกล่องกันด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นไปดูแกะกล่องกันค่ะ เราเริ่มจากชิ้นเล็กๆก่อนแล้วกันนะคะ แอบแกะไปแล้วด้วยเป็นถุงเท้าที่เราสั่งถุงเท้ามาเพราะว่าเราเพิ่งได้สเก็ตนี่เป็นไง คู่ที่สองลายเขาจ้าบดีนะ คู่ที่สามและคู่ที่สี่ค่ะ สั่งมาใน Shopee เอาเป็นว่าเดี๋ยวโนขึ้นให้ตรงนี้นะคะ ทัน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  ทุกคนมันคือชา เป็นชาสูตรพิเศษค่ะ ซึ่งพี่ชายโนส่งมาให้นะคะ พี่ชายโนมีชื่อว่าป่าบอย หล่อมากโสดด้วยคนนี้นะคะ ซึ่งเป็นชาสูตรพิเศษที่เขาเคยขายค่ะ ชอบกินมากนี่ ยังมีอยู่เลย เขาส่งมาเยอะมากอ่ะทุกคน ดูสิว่าเป็นเสื้ออะไรบ้าง เอ้ย น่ารัก สีสวยด้วยอ่ะ ซึ่งเนื้อผ้าเขาอ่ะดีด้วยนะดูสิ นี่เป็นแบบคล้องคลอนะคะ ใส่แล้วก็ นี่เป็นไง พอใส่แล้วมันดูมากเลยอะทุกคน เสื้อ เป็นเสื้อคอกว้างนิดนึง มีสีเหลืองด้วยเราสั่งมาจากร้านใบบุญค่ะทาง Shopee นะคะ ก็ราคาไม่แพงค่ะ ก็ไปสั่งได้ที่นี่เลย กางเกง ซึ่งอันนี้นะคะเป็นกางเกงเอวต่ำซึ่งโนแกะมาแล้ว ใส่แล้วมันดูดีมาก กางเกงเอวต่ำเป็น item ที่เหมาะกับโนมากค่ะทุกคน เพราะว่าอะไร เพราะว่าโนเป็นคนที่ช่วงเอวค่อนข้างจะสั้นนิดนึง ถ้าเกิดว่าใส่กางเกงเอวสูงเนี่ยมันจะดูตันๆ แต่กางเกงเอวต่ำเนี่ยจะใส่แล้วแบบโอ้โหดูแบบดูมีเอวดูมี curve ขึ้นมาทันทีเลยนะคะ ซึ่งร้านนี้เขาเป็นกางเกงเอวต่ำที่เนื้อผ้าดีมากแล้วก็สวยทุกทรง ไปสั่งได้ค่ะทุกคน IG นี้เลยค่ะ นี่โนก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเป็นอะไร ฉันสั่งอะไรมา ฉันสั่งของมาจนจำไม่ได้แล้วเนี่ย โหห่อมาหลายชั้นมากเลยอะ ชึบอะไรคะพี่เกอร์ เป็นอุปกรณ์พวกสายชาร์จ ราคาถูกมาก นี่โนสั่งมาประมาณ 3 อย่าง ราคาประมาณ 380 อะไรประมาณนี้จำไม่ได้แล้ว วันนี้เนี่ยจะเป็นหัวชาร์จนะคะ ซึ่งสามารถเสียบสายแบบ USB ได้ประมาณ 3 สาย ประมาณนี้นะคะ นี้โนสั่งสายชาร์จขอแบบยาวๆ 2 เมตรไว้ก่อน เพราะว่าเป็นคนที่ซนแล้วก็ในพื้นที่เปลืองมาก ยาวมาก ยาวมาก ทั้งใหญ่ทั้งยาว ทั้งขาวทั้งสวย บ้าบอซื้อมาไว้สำรองค่ะ เป็นประมาณนี้ โอเค ใครสนใจอยากจะสั่งเหมือนโนก็ร้านนี้เลยค่ะใน Shopee นะคะ เรามาดูบริษัทกิจเสรีส่งของมาให้เราดีกว่า ไม่ใช่ อะไรพี่ ไม่ต้องแบบว่า มีผัวแล้วอะทุกคน เขาหยาบคายมากเลย ปิ้ง เสื้อยืดจาก Total มี Total อุปกรณ์เครื่องมือช่างนะคะ ชุดไขควงค่ะ เป็นไง เป็นไง น้องน่ารักมาก น้องมีความแบบเป็นคลีนสีขาว และอีกหนึ่งกล่องค่ะทุกคนเป็นอะไรที่น้องแบบ happy มาก และเจ้าสิ่งนี้ก็คือพี่เกอร์ค่ะ ไม่ใช่ ทัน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  นั่นก็คือเซิร์ฟสเก็ตค่ะ สวยมาก น้องสวยมากทุกคน ซึ่งเดี๋ยวสเก็ตตัวนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวโนจะมาถ่ายแยกอีกหนึ่ง EP ค่ะ เพราะโนจะมาเล่นสเก็ตตัวนี้ให้ดูนะคะว่าเขาจะเล่นง่ายขนาดไหนแล้วมันจะเหมาะกับโนหรือเปล่า ใครที่อยากจะได้สเก็ตที่ราคาไม่แพง ก็เดี๋ยวโนจะทิ้ง IG ไว้ให้เนี่ยค่ะ ก็ไปซื้อกันได้ค่ะ ส่วนใครอยากเห็นโนเล่นตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจะแยก EP ให้ ช่วงโนพาแลก วันนี้ค่ะ เราจะมากินไอกรอบ มันแยกไม่ออกเลยอะทุกคน และเฉลยค่ะ นี่ก็คือไอศครีมไก่ทอดค่ะ เดี๋ยวโนจะเป็นตัวแทนทุกคนในการชิมให้ดูนะคะว่าไอศครีมไก่ทอดมันเป็นยังไง ทุกคน ก่อนจะบอกรสชาติให้ดู ขนาดข้างในอ่ะ หน้าตายังเหมือนไก่อ่ะ ขออีกคำก่อนที่จะอธิบาย หมดแล้ว อ่ะ พูดถึงรสชาติค่ะ กัดเข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ย ก็ต้องรู้สึกแล้วแหละมันเย็น เพราะมันเป็นไอศครีมอ่ะทุกคน กัดไปแล้วปุ๊บ อู้กรอบอ่ะ กรอบเหมือนไก่จริงๆ แต่เมื่อเคี้ยวไปได้ครั้งสองครั้งนะคะ ก็จะรู้ทันทีว่า ไอ texture ตรงไก่กรอบตรงนี้เนี่ย เป็นคอนเฟลกค่ะทุกคน แล้วพอเราเคี้ยวไปถึงเนื้อด้านในเนี่ย ข้างด้านในนะมันจะมีความแบบ ไม่แน่ใจว่าเป็นวานิลลาหรือเปล่า แต่ว่ามันแบบ creamy creamy หวานหวานคาราเมลอะอะไรประมาณนี้นะคะ เขาบอกว่าไอติมรสเบคอนเมเปิลเคลือบช็อกโกแลตคาราเมลจากเบลเยียม โห ไม่ธรรมดาเนี่ย พร้อมกับคอนเฟลกกับกรอบอร่อยจริง ซึ่งก็ความคิดโนน้องว่าโอเคนะ อู้ ทุกคน จริงๆเนื้อเขาอะ จะแข็งกว่านี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้โนเอาออกมาแล้วมันก็แบบเริ่มคลายตัวแล้ว ซึ่งการจองของเขานะคะทุกคนต้องจองล่วงหน้าด้วย อร่อยจนต้องดูดนิ้วอะก็คือพูดง่ายๆว่า เป็นของหวานในรูปแบบของคาวนะคะ วันนี้เนี่ยโนก็ได้พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นแล้วว่า สรุปแล้วแท้จริงมันคือไก่หรือไอศครีมกันแน่ สรุปว่ามันคือไอศครีมค่ะทุกคน แต่ว่าเป็นไอศครีมในรูปแบบของไก่ทอดนั่นเองนะจ๊ะ ใครที่อยากจะลองกินเหมือนโนนะคะ ก็ไปสั่งได้ค่ะ เดี๋ยวโนทิ้ง IG ไว้ให้ตรงนี้ นะคะ ก็สั่งล่วงหน้านิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาออเดอร์เยอะนิดนึงค่ะ ซึ่งแน่นอนว่า อร่อยติดมือ ใครอยากจะให้โนลองอะไรแปลกๆใหม่ๆ ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะคะ เดี๋ยวโนเนี่ยจะลองไปเสาะแสวงหาค้นหาทุกทั่วสาธารณทิศ สู้ถุย เอาเป็นว่าทุกพื้นที่อะ ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะทุกคน ซึ่งอย่างที่บอกว่าตอนนี้เนี่ยโนกำลังรอไมค์ ASMR มาเมื่อไหร่ได้จัดการกินแบบเต็มรูปแบบแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้โนด้วยนะคะ ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน เอาล่ะเดี๋ยววันนี้โนขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย